ครอบครัวยังไม่เคยเห็นหน้าว่าที่สะใภ้ บ้านสมาร์ทกฤษฎา มีข่าวหมั้นสาวตกเป็นว่าที่สามีโดยไม่รู้ตัว หากย้อนกลับไป สมาร์ทกฤษฎาพรเวโรจน์ ขำข่าวเป็นคู่หมั้นแอนบุญรักษา ปัดคบกัน แจงไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว เคยเจอกันแค่ครั้งเดียว เปรยภาพที่หลุดมาเป็นภาพในงานแต่งงานของรุ่นน้อง หลังจากมีข่าวสมาร์ทกฤษฎาซุ่มคบนางแบบสาว แอนบุญรักษามาประมาณ สามถึงสี่ เดือน แถมล่าสุดฝ่ายหญิงขึ้นสถานะเฟซบุ๊กหมั้นกันแล้ว ล่าสุดได้มาเจอพระเอกหนุ่มในกองละครรักปาฏิหาริย์ เลยอดถามถึงข่าวร้อนๆไม่ได้ กับข่าวนี้ผมรู้มานานแล้ว ภาพนั้นไม่เรียกว่าภาพหลุด คือวันนั้นผมไปงานแต่งงานของรุ่นน้องผม ซึ่งครั้งนั้นผมเจอเขาเป็นครั้งแรก เขาเป็นเพื่อนฝ่ายเจ้าสาว แล้วเขาก็มาขอถ่ายรูป ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว เขาขอถ่ายรูปเราก็ถ่าย และเป็นการถ่ายรูปครั้งเดียวเท่านั้นเอง ถ้าสังเกตที่รูปจะเห็นว่าด้านหลังจะเขียนว่าจอยนั้น คือชื่อภรรยาของรุ่นน้องผม ถามว่ามีข่าวว่าเป็นแฟนกันแล้ว สมาร์ทตอบว่าผมยังงงอยู่เลย ไม่เคยไปไหนด้วยกันเลย มีขึ้นสเตตัสว่ามั่นแล้ว สมาร์ทตอบว่าเขาไม่ได้ขึ้นว่ามั่นกับผม เขาอาจจะมั่นกับแฟนเขาก็ได้ ซึ่งอาจจะมีรูปผมในอัลบั้มเขา คนอาจเข้าใจผิดโยงผมเข้าไป ผมไม่เครียดนะ และขำมาก เพราะก่อนหน้านี้ผมไปต่างจังหวัด พอกลับมาบ้านพ่อกับพี่สาวก็มาถามว่าผมจะมั่นแล้วเหรอ นี่ขนาดเป็นพี่สาวยังไม่รู้เลย ผมว่าถ้าผมจะมั่นกับใครคนต้องรู้หมดแล้ว ถามว่าได้คุยกับเขาไหม สมาร์ทตอบว่าเขามีโทรมาว่ามีข่าวแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไร เอาเป็นว่าไปดูรูปดีกว่าแล้วจะเห็นเป็นรูปโต๊ะจีน แล้วหลังหัวผมเลยจะมีตัวอักษรเขียนว่าจอย ถ้าถามว่าต่อไประวังมากขึ้นไหม ผมว่าเรื่องแบบนี้ต้องทำใจ บอกตรงๆ เวลาถ่ายภาพปกติผมจะไม่ค่อยกอดหรือกอดผู้หญิงยกเว้นคนที่สนิทจริง ถ้าหากมีภาพหลุดว่าผมจูงมือใคร หรือพาใครไปกินข้าวกับทางบ้าน อันนี้แน่นอน แต่ภาพล่าสุดของเขาทำให้หลายคนตกหลุมรักหนุ่มคนนี้อีกครั้ง เพราะแม้จะอายุ สี่สิบสี่ ปี แต่สมาร์ทยังหล่อเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ขนาดมีหนวดมีเคราหน้ากลับยังดูเด็ก กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆ ละครเรื่องใหม่ๆของหนุ่มมาร์ทยังไม่มีออกมาให้ได้ชมกัน แต่ด้วยหน้าตาที่ยังดูหล่อเหลา หล่อใหม่สดเสมอ รับรองว่าพอสถานการณ์กลับมาดีขึ้น วงการบันเทิงต้องรีบเรียกตัวหนุ่มมาร์ทมาฝากฝีมือการแสดงให้แฟนๆได้ชมอีกแน่นอน